สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูณัฏฐ์วิชาเคมีม.4 เรื่องอะตอมและตารางธาตุจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
นะครับอยู่กับคุณนัทอีกแล้วนะครับในวิชาเคมี นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะครับในเรื่องของแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะครับ นะครับจากคราวที่แล้วนะฮะเรา เรียนเกี่ยวกับเรื่องของแบบจำลองอะตอมของนิวโบไปแล้วนะครับนะซึ่งนิวโบเนี่ยก็ใช้ทฤษฎีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาอธิบายว่า อิเล็กตรอนเนี่ยมีการจัดเรียงตัวยังไงบ้างนะครับนะเราเอาทฤษฎีของเส้นสเปกตรัมนะครับนะที่เกิดนะจากโลหะนะครับนะของโลหะเนี่ยมาอธิบาย นะครับแต่ว่าในแบบจำลองอะตอมของนิวโบเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่าง นะครับอย่างเช่นไม่สามารถอธิบายนะครับสเปกตรัมของอะตอมที่มีหลายอะตอมได้มีหลายอิเล็กตรอนได้นะครับอธิบายได้เฉพาะของไฮโดรเจนเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการศึกษา ค้นคว้าต่อมานะครับเพิ่มเติมนะครับจนได้ข้อมูลที่เรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นทั้งอนุภาคแล้วก็เป็นคลื่นนะครับเป็นอนุภาคคือยังไงเป็นอนุภาคคือมีมวลนะครับอิเล็กตรอนเนี่ยมีมวล นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย นะครับการเคลื่อนที่ของมันนะครับพฤติกรรมของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของคลื่นด้วย นะครับ โดยเขาบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ รอบนิวเคลียสนะครับในลักษณะของคลื่นนิ่ง บริเวณที่พบอิเล็กตรอนนะครับเราจะพบได้หลายๆรูปร่างเลยหลายรูปทรงต่างๆเลยตามลักษณะพลังงานของอิเล็กตรอน นะครับ หรือถ้าเราจะเอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ได้มี ทิศทางการเคลื่อนที่ที่ตายตัว นะครับแต่เราจะสามารถเห็นมันนะครับหรือสามารถพบมันได้ในบางบริเวณที่มันปรากฏตัวบ่อยๆนะครับนะ ก็จากการที่เราใช้ความรู้ทางด้านกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยนะครับเราก็สร้างสมการขึ้นมาเพื่อหาโอกาสนะครับที่เราจะพบอิเล็กตรอนนะ ในระดับพลังงานต่างๆได้นะครับซึ่งแบบจำลองอะตอมแบบนี้ครับเป็นการอธิบายสเปกตรัมของธาตุได้ถูกต้องกว่าของโบ นะครับแปลว่าอันนี้คือล่าสุดเลยนะครับสามารถอธิบายได้นะครับได้มากกว่าแบบจำลองอะตอมของโบนะครับ เพราะว่าแบบจำลองอะตอมของโบเนี่ยอย่างที่บอกเนาะข้อจำกัดของเขาก็คือไม่สามารถอธิบายเส้นสเปกตรัมที่มีหลายอิเล็กตรอนได้ นะครับ อิเล็กตรอนมันมีขนาดเล็กเล็กมากๆครับเล็กกว่านิวตรอนเล็กกว่าโปรตอนเยอะเลยนะครับมีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วตลอดเวลาทั่วทั้งอะตอม นะครับจึงไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้ นะครับจริงๆเขาไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่มันเขาเรียกว่ามันเคลื่อนที่ไม่เป็นทิศทางเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจึง หาโอกาสนะครับที่จะพบอิเล็กตรอน นะครับรอบนิวเคลียสบางบริเวณเท่านั้น นะครับจึงสร้างเป็นมโนภาพก็คืออะตอมเนี่ยประกอบด้วยกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียส นะครับ บริเวณที่หมอกทึบนะครับอย่างเช่นบริเวณตรงนี้นะครับหมอกทึบ ก็เป็นบริเวณที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอนได้ มากกว่าบริเวณที่เป็นหมอกจางๆแบบนี้ นะครับบริเวณที่หมอกทึบเนี่ยมีโอกาสเจออิเล็กตรอนได้มากกว่า นะครับ แบบอะตอมแบบกลุ่มหมอกเนี่ยแสดงถึงความหนาแน่นของอิเล็กตรอนของนิวเคลียสรอบนิวเคลียสเนี่ยทำได้ยากนะครับ จึง ใช้เป็นทรงกลมนะครับเพื่อช่วยทำให้เราจินตนาการได้ง่ายขึ้นแต่จริงๆแล้วมีหลายรูปทรงมากๆเลยครับถ้าเราเรียนสูงขึ้นไปนะเราจะเห็นรูปทรงต่างๆของอิเล็กตรอนเลยนะครับที่มันจะปรากฏขึ้นมาได้ นะครับแต่ในเบื้องต้นแล้วเนี่ยให้เราดูรูปวงกลมก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับบทสรุปนะครับนะแบบอะตอมนะครับแบบกลุ่มหมอกนะครับ เขาบอกว่าอิเล็กตรอนในแต่ละระดับพลังงานเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วตลอดเวลานะครับมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนได้เพราะว่าไม่ได้มีการเคลื่อนที่ทับรอยเดิม นะครับบอกเพียงโอกาสที่พบอิเล็กตรอนเท่านั้น บริเวณที่กลุ่มหมอกหนาจะมีโอกาสพบอิเล็กตรอนได้ มากกว่าบริเวณที่ กลุ่มหมอกจางๆนะครับอันนี้คือแบบอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะครับ จากการที่เราศึกษาแบบอะตอมมาแล้วนะครับที่เราเรียนมาของหลายๆคนแล้วเนี่ยนะครับเราก็พบว่านะครับอะตอมเนี่ยประกอบด้วยโปรตอนและก็นิวตรอน อยู่รวมกันในนิวเคลียสนะครับอยู่รวมกันด้วยแรงนิวเคลียร์เนาะอย่างที่เราเคยบอกโดยมีอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่อยู่รอบๆและอยู่ในระดับพลังงานต่างกัน คำถามคือ มันอยู่ยังไงครับอิเล็กตรอน และแต่ละระดับพลังงานเนี่ย มีอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับในหัวข้อนี้นะครับ ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ เราสามารถหานะครับจำนวนอิเล็กตรอนที่ มีได้นะครับหรือบรรจุได้ สูงสุดในแต่ละระดับพลังงานจากสูตร2คูณ n ยกกำลัง2นะครับโดยที่ n คือ ตัวเลขแสดงระดับพลังงาน นะครับ n คือตัวเลขแสดงระดับพลังงาน นะครับ ถ้าระดับพลังงานชั้นที่1นะครับ n ก็จะมีค่าเป็น1นะครับแบบนี้ ขออนุญาตนะครับ ระดับชั้นพลังงานที่1ครับ n เป็น1นะครับอิเล็กตรอนที่เราบรรจุได้นะครับนะ ชั้นที่1 ก็จะเป็น2คูณ1กำลัง2นะครับก็คือ2อิเล็กตรอน นะครับหรือ n เป็น2ชั้นที่2อิเล็กตรอนที่เราบรรจุได้ก็จะเป็น2คูณ2ยกกำลัง2 4 8อิเล็กตรอน นะครับ หรือ ชั้นที่3อิเล็กตรอนที่เราบรรจุได้ก็จะเป็น2คูณ3กำลัง2 98อิเล็กตรอน ชั้นที่4นะครับ2คูณ4กำลัง2 16 32อิเล็กตรอน นะครับอันนี้คือตัวอย่างของจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุดที่ เราสามารถบรรจุได้นะครับในแต่ละ ระดับชั้นพลังงานนะครับถามว่าทำไมครูไม่ไปชั้นที่5ชั้นที่6ที่7หรือชั้นถัดไปเพราะว่า ชั้นถัดไปนี้เราไม่สามารถใช้สูตรนี้นะครับในการมาทำนายได้ว่ามันบรรจุได้สูงสุดเท่าไหร่มันไม่เป็นไปตามสูตรนะครับมันไม่เป็นไปตามสูตรใน4ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นไปตามสูตรเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราดูอะตอมของไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนเนี่ย มีเลขอะตอม1นะครับ อิเล็กตรอน1อิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะถูกบรรจุอยู่ในชั้นที่1ครับ1อิเล็กตรอน n เท่ากับ1หรือฮีเลียมครับเลขอะตอม2มี2อิเล็กตรอนนะครับ บรรจุอยู่ในชั้นที่1ครับใส่ไป2อิเล็กตรอนเต็มพอดี นะครับหรือ ลิเธียม เลขอะตอม3นะครับ ก็จะถูกบรรจุลงในชั้นที่1 2อิเล็กตรอนเพราะชั้นที่1เนี่ยบรรจุได้2อิเล็กตรอนสูงสุด นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ชั้นถัดไปก็คือชั้นที่2อีก1อิเล็กตรอน นะครับเพราะว่าชั้นที่1เต็มแล้วหรือเบริเลียม นะครับเลขอะตอม4 4อิเล็กตรอน ชั้นที่1 2ชั้นที่2 2นะครับหรือถ้าเราสังเกตลงมาเอาเป็นตัวที่มีเลขอะตอมเยอะๆอย่างเช่น ตัวอาร์กอนก็ได้ครับตัวนี้เลขอะตอม18นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามี18อิเล็กตรอนนะครับชั้นที่1ใส่ได้2อิเล็กตรอน สูงสุด ก็ถัดไปชั้นที่2ชั้นที่2ใส่ได้สูงสุด8อิเล็กตรอน2กับ8รวมกันเป็น10นะครับขาดอีก8ก็ไปใส่ในชั้นที่3เพราะชั้นที่3บรรจุได้สูงสุด18อิเล็กตรอน นะครับอันนี้คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับตามระดับชั้นพลังงาน นะครับตามระดับชั้นพลังงาน นะครับหรือถ้าเราจัดเรียงอิเล็กตรอนต่อไปเรื่อยๆครับเราจะพบว่าจริงๆแล้วอิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยนะครับชั้นนอกสุดเนี่ย เขาจะไม่เกิน8นะครับ8อิเล็กตรอน นะครับอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยจะมีได้ไม่เกิน8อิเล็กตรอน นะครับ เดี๋ยวเราเรียนสูงไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าทำไมมันถึงบรรจุได้แค่8อิเล็กตรอนนะครับมันไม่เกิน8นะครับ อ่ะทีนี้ มาดูตัวอย่างนะครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ของโพแทสเซียมแล้วก็ของแคลเซียม โพแทสเซียมเนี่ยเลขอะตอม 19 นะครับ 9 นะ เวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนครับ ให้เรานึกเสมอเลยว่าชั้นที่ 1 เราใส่ได้ 2 อิเล็กตรอน ชั้นที่ 2 เราใส่ได้ 8 อิเล็กตรอน แปลว่าตอนนี้เราใส่ไปแล้ว 10 อิเล็กตรอน นะครับ เหลืออีก 9 ตัว นะครับ เราใส่ชั้นที่ 3 เป็น 9 ไปเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ อิเล็กตรอนวงนอกสุดห้ามเกิน 8 อิเล็กตรอนตามกฎของ octet rule นะครับ เพราะฉะนั้นชั้นที่ 3 เนี่ย ก็เลยใส่ไปได้ 8 อิเล็กตรอน และ ตามด้วยชั้นที่ 4 อีก 1 อิเล็กตรอน นะครับ ชั้นที่ 4 1 อิเล็กตรอน ก็คือใส่ให้มันเหมือนกับชั้นก่อนหน้านะครับ 8 นะแล้วก็ลงท้ายด้วย 1 นะครับ หรือถ้าเป็น แคลเซียมเนี่ยเรามีเลขอะตอม 20 นะครับ ชั้นที่ 1 ใส่ได้ 2 ทุกคนน่าจะเริ่มคุ้นชินแล้วนะครับ ชั้นที่ 2 ใส่ได้ 8 รวมกันเป็น 10 อิเล็กตรอน เหลืออีก 10 ใส่ไปในชั้นที่ 3 เลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ เราต้องไปเบิ้ล 8 ก่อนครับ 8 แล้วก็ค่อยมา 2 แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ เพราะว่า 10 มันเกินกฎออกเตตนั่นเอง นะครับ เกินกฎออกเตตนั่นเองนะครับ ใส่ไป 10 เลยไม่ได้นะครับ ผิดนะฮะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ของ โพแทสเซียมและแคลเซียมเมื่อกี้นี้ นะครับเราอธิบายโครงสร้างอะตอมนะครับ โดยใช้สมบัติที่เป็นคลื่นของอิเล็กตรอนบวก กลศาสตร์ควอนตัมได้ นะครับ โดยอิเล็กตรอนเนี่ยที่อยู่ในระดับพลังงานต่างๆกันนะครับ ในระดับพลังงานเดียวกันจะมีระดับพลังงานย่อย นะครับ ระดับพลังงานย่อยซึ่งจะ มีนะครับ4แบบนะครับ ก็คือ SPDF หรือที่เราเรียกว่า orbital นั่นเอง หรือที่เราเรียกว่า orbital นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เราจะมาดูกันว่าตัว orbital เนี่ยมันคืออะไร นะครับ แล้วเราจะเกี่ยวข้องกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้อย่างไรนะครับ มันมีความสัมพันธ์กันครับ กับการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบที่เราเพิ่งเรียนผ่านไปมาเมื่อตะกี้นี้ นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ คราวหน้านะ วันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่รับชมไป น้องๆ คนไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเพจ Moonoi Tutor หรือสแกน QR Code ได้เลย เราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย